สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์ไว้นะครับ หลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคล สองห้าห้าสี่ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปดูไปชมองค์พระภายในกล่องนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความคมชัดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดเหรียญเสมาหัวโตแจกปีใหม่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ของวัดห้วยมงคล นำมาให้ดูได้ชมนะครับ สำหรับพระพิมพ์นี้ก็เคยทำคลิปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ก็นำเอาอีกแบบหนึ่งนะครับนำมาให้ดูได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สังเกต มิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะเพิ่มรายละเอียดในการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะฮะ สังเกตลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมหน้าผากโหนกดวงตาทั้งสองข้างเป็นเม็ดกลมนะครับจมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นมิติความหนาของ ริมฝีปากบนแล้วก็มิติความหนาของริมฝีปากล่าง ลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างครับก็จะมองเห็นลักษณะของไหล่ขวาโค้งมนแล้วก็มิติความหนาของต้นแขนขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกตินะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึง บริเวณท้องเหนือฝ่ามือก็จะมองเห็นความคมชัดของสังกตินะครับ ลักษณะความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ ลักษณะความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกซ้ายแล้วก็ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวา มองจากบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายนะครับ ความคมชัดของร่องนิ้วโป้งแล้วก็ร่องนิ้วชี้นะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายหงายขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าซ้ายแล้วก็ลักษณะนิ้วเท้าที่ปลายเท้าซ้ายนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าขวาแล้วก็ลักษณะของนิ้วเท้าที่ปลายเท้าขวา ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งมนูแล้วก็ลักษณะของเข่าขวาโค้งมนูนะฮะ สังเกตมิติความหนาของฐานขององค์พระ ฐานบัวความบัวหงายนะครับ ความคมชัดของกลีบบัวแต่ละกลีบ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตที่ด้านข้างขององค์พระนะครับ ด้านข้างขวาก็จะมีตัวอักษรระบุหลวงพ่อทวดนะครับ ที่ด้านข้างซ้ายก็จะมีตัวอักษรระบุเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะเพิ่มรายละเอียดในการมองเห็นพิมพ์พระชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีความคมชัดแล้วก็ สวยงามนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ความคมชัดของพิมพ์พระ ลักษณะความคมชัดของอักขระ ตัวยันที่ด้านบนของเหรียญนะครับ ลักษณะมิติความหนาของอักขระตัวยันนะครับ แต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นมิตินะครับ ความลึกความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดของ เหรียญด้านหน้านะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อทวดเสมาหัวโตนะครับ สังเกตที่ด้านบนของ องค์พระนะครับ ที่บริเวณด้านข้างซ้ายของเศียรขององค์พระนะครับ ก็จะมีขีดนะครับ ก็จะเป็นที่มาสำหรับ เหรียญเสมาหัวโตมีขีดนะครับ สังเกตนะครับ ลักษณะของขีดที่บริเวณเศียรขององค์พระด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นตารางยันเกราะเพชรนะครับ สังเกตความคมชัดของตารางยันเกราะเพชรนะฮะ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของอักขระตัวยันชัดเจนนะครับ ใต้ตารางยันก็จะมีโบนะครับ ภายในโบก็จะมีชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะฮะ สังเกตที่บริเวณใต้ยันนะครับ ก็จะมีโค้ดเป็นโค้ดเลขไทยห้าสามแล้วก็โค้ดดอกจันนะครับ ความคมชัด ของโค้ดก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักในการต่อของช่างแต่ละคนนะครับ สังเกตความสว่างที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะความคมชัดของอักขระตัวยันแล้วก็ความคมชัดของตัวอักษร ชื่อของวัดห้วยมงคลนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะของพื้นผิวเหรียญด้านหลังนะครับ แล้วก็ลักษณะความคมที่บริเวณขอบเหรียญ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะมิติรายละเอียดของเหรียญด้านหลังนะครับ สังเกตความคมชัดของโค้ดนะฮะ โค้ดเลขไทยห้าสามแล้วก็ดอกจัน มิติความหนาความคมชัดของตัวอักษรนะครับ ชื่อของวัดวัดห้วยมงคล ก็จะเป็นลักษณะละเอียดที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของเหรียญแล้วก็ลักษณะของ รอยตัดที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ดูไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะรอยตัดแล้วก็มิติความหนาที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ดูไปก็เพลินไปกับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญแล้วก็ด้านหลังของเหรียญนะครับ แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของเหรียญนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดเหรียญเสมาหัวโตมีขีด โค้ดห้าสามดอกจันของวัดห้วยมงคลครับ ออกในวาระปีใหม่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็จัดสร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามนะครับ แล้วก็ออกแจกปีใหม่ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ